สวัสดีเพื่อนๆชาว ZONE4 นะคะ วันนี้ก็พบกับ SuperPauLa เหมือนเดิมนะคะ พอลล่าอยู่ประจำ วิลเลจ 16 นะคะ อยู่แถวหน้าโรงแรมนะคะ ก็ถ้าเกิดใครจะแลกทูก็มาได้นะคะ พอลล่าจะยืนอยู่แถวๆนี้ทุกวันนะ ก็ วันนี้นะคะมีอัปเดต patch ใหม่เข้ามานะคะ เป็น patch กิจกรรมสงกรานต์แล้วก็ มีชุด cast ใหม่นะคะ เป็นชุด B-Boy ก็ status ก็ จะบวกเยอะกว่าชุดเก่านะคะ แล้วก็จะมี ใบ GE นะคะ ที่ใช้ผสมของนะคะ เอาชุด เซตอะ E Special นะคะ ชุดชิโนบิ กับ ชุดมังกี้นะคะ เอา มาผสมแล้วจะได้เป็นระดับที่สูงขึ้นนะ ก็คือสมมติว่าเรา มี ชุดมังกี้ระดับ unique นะคะ เอา unique 2 ชิ้นมาบวกกัน ก็จะได้เป็นระดับ rare นะคะ แล้วก็หรือถ้าเกิดมีระดับ rare 2 ชิ้นมาผสมกันก็จะได้ ระดับ legend นะคะ แต่คือมันไม่ได้ผสมติดทุกครั้งนะคะ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ของจะหายด้วย ซึ่งตรงนี้นะก็ ก่อนจะทำการผสมของก็ศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะว่า จะได้ไม่เจ๊งนะคะ แล้วก็ของไม่หาย ก็วันนี้พอลล่านะ ไม่ได้มาทำคลิปผสมของนะคะ วันนี้จะมา กิจกรรมสงกรานต์นะคะ ก็คือ จะเปิดกล่องสงกรานต์นะคะ ก็คือ จะมีลูกโป่งน้ำนะคะ อันนี้หาได้จากในดันนะ คือฆ่ามอนในดันก็จะได้ลูกโป่ง แล้วก็ ต้องใช้อันนี้ด้วยนะคะ ก็คือต้องเอาลูกดอกมาเจาะลูกโป่งให้แตกนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นของ ซึ่งลูกดอกเนี้ยก็จะหายากนิดนึง ก็คือจะ drop จากตอนฆ่าบอสเท่านั้น ก็คือแบบ พวกบอสอะ บอสโจ๊ก บอสซับ อะไรอย่างงี้นะคะ หรือถ้าเกิดใครที่หาไม่ได้ก็มีขายนะคะ ในช็อปนะคะ ดอกนึงก็ 13 บาทนะ หรือซื้อในตลาดตอนนี้ประมาณ 300 กว่าเคนะคะ วันนี้พอลล่าจัดมา 100 ชุดนะคะ ก็หนักอะ ถือว่าหนักนะ หนักคราวที่แล้วที่เปิดกล่องฉายาว่าหนักแล้วนะ 10M คราวนี้หนักกว่านะคะ ก็ได้รับของนะคะ มาจากน้องๆในแก๊งนะคะ แล้วก็น้องๆในทาวนะ ก็คือน้องนุ่นนะคะ ให้ลูกดอกมาตั้ง1ลูก <laughs> พี่ว่ามันต้องขังแน่นอนเลยนะ ใครมาเต้นบังเนี่ย โอเคนะคะ พูดมายาวละ เปิดเลย เปิดเลย น้องถามนะคะว่าเปิดยัง ลุ้นเลยลุ้นเลยนะคะ มีคนมาให้กำลังใจเยอะมาก หรือว่ามายืนรอเอาส่วนแบ่งก็ไม่รู้นะคะ นะ ลุยเลยนะ มันต้องกด อ๋อ มันต้องกดที่อันนี้นะคะ ก็เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนละกันว่า อันเนี้ยเจ๋งอ่ะ จินนี่นะคะ เป็นของติดหลังนะคะ ส่วนอย่างอื่นก็คือจะ อันนี้จะเป็นใส่บนหัวนะ แล้วนี่ก็เป็นบนหัวเหมือนกัน นี่ก็หัว นี่ก็จะเป็นปืนที่เคยมีนะคะ ปีที่ผ่านๆมา แต่ที่พอลล่าอยากได้นะคะ คือวันนี้ลงทุนเอาตัว SuperPauLa มาเปิด เพราะว่าอยากได้ชุดสงกรานต์นะคะ เพราะว่าชุดสงกรานต์อ่ะ มันแลกเปลี่ยนไม่ได้ไง คือถ้าเราอยากได้อ่ะ เราต้องเปิดเอง แต่พวกปืนอะไรอย่างเงี้ย ไอเทมอย่างอื่นแลกเปลี่ยนได้นะคะ เนี่ยพอลล่าอยากได้ร่มมาก กับชุดอะไรอย่างเงี้ย มันน่ารักไง แต่ไอพวกเนี้ยไม่อยากได้เลยนะ แต่คิดว่าคงจะได้เยอะอ่ะ แบบวันนะคะ มีแต่แบบ1วันเนาะ มีแต่แบบ1วันนะคะ ตื่นเต้นแล้วว่า ลุยเลยแล้วกัน หืม เฮ้ย เราได้ของไอ้นี่เลยเหรอ เฮ้ย เราเปิดอันแรกเราได้เลยอะ ใส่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  ตื่นเต้นน่ะ โห จะร้องไห้ น้ำตาจะไหล ไอ้อีตาคนนี้มาทำอะไรเราเนี่ย เอ้ย เกะกะ จะหันตูดออกกล้อง เอ้ย ได้ของถาวรอันนึงแล้วว่า วันนั้นแรกได้ของถาวรเลยเหรอเนี่ย โอ้ ตื่นเต้นน่ะ มันจะบังเราอีกนานไหมสงสัยดีใจนานไปหน่อยนะ ช่วงเวลา แบบ คิดเปิดได้ของดีอ่ะ มันผ่านไปแล้วไง มัวแต่ตื่นเต้นอยู่ ไปได้แต่ของวันอะอ๋อ ได้อะไรอ่ะ ได้สายยาง อ่ะ ใส่สายยาง น่ารักอ่ะ <laughs> เออ ดีๆอ่ะ เปิดต่อนะ นายเกะกะเราอ่ะ ตบเลยดีไหมเนี่ย บังความสวยของเรานะคะ อันนี้เป็นสาวๆในแก๊งพอลล่านะ มีแต่คนสวยนะคะ แก๊งนี้คัดหน้าตา เออ ไปเหอะ ไม่ต้องบอกหรอก ไม่ได้อยากรู้ เปิดต่อนะคะ โอ้ยได้โอ่งด้วยอ่ะ อ๋อ ดีใจอ่ะ แต่ ได้ไหมาหนึ่งไหนะคะ ได้ล่มแบบ เอ้ย แต่จุดประสงค์เราจะเอาชุดไม่ใช่หรอ อ้า ได้แล้ว ใส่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  <laughs> ตลกอ่ะ <laughs> เหลือล่มนะคะ อยากได้ล่มอ่ะ ล่มขอล่มหน่อย วันนี้ รู้สึกเป็นคลิปที่อัดและอารมณ์ดีที่สุดอะ ตั้งแต่ที่อัดคลิปมา ชีวิตดีๆอะ อุ้ยได้กางเกง ตื่นเต้น ใส่กางเกงก่อน เฮ้ย ใครมาเทรดวะ ลูกค้า เหลือเยอะมาก ขอรับทูก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ 150 วันนี้รับทูเงียบมากนะคะ ใครบอกจะมาแลกทูกับพอลล่านะ หายไปเลยนะ ลืมกันแล้วใช่ไหม สงสัยคราวหน้าถ้าเกิดทำคลิปอยู่ต้องปิดเดลแล้วนะ จะพอสวิดีโอก็เกรงใจไง เกรงใจใครไม่รู้ โอเคนะ น่าจะแลกสัก1,000นะ ใส่กางเกงก่อนนะคะ เมื่อกี้เปิดได้กางเกง แต่กางเกงมันไม่เข้ากับเสื้อเลยนะ จริงๆมันเหมือนมีเซตของมันอยู่ไม่ใช่หรอ เอ้ย เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่ถุงเงินนะ เขาก็ยังมาแลกทูกับเรานะ กำ เปิดต่อนะคะ โอ้ยกางเกง กางเกงตัวนี้ น่ารัก เรายังไม่ได้อยากจินนี่เลยนะคะ ได้ปืนอันเดียวเองด้วยอ่ะ ไม่คุ้มปะ เฮ้ย ครึ่งทางแล้วว่า เอาไงดี โห ของล้น หายใจช้าๆ แล้วไปต่อ ขอยักษ์ตัวหนึ่ง อ๋อ ได้ปืนเขียวนะคะ ปืนเขียวจะติดอยู่ตรงหลังนะ น่ารักน่ารักอย่างเรามันต้องปืนกระต่ายหรือเปล่า ตอนที่เปิดของเซิร์ฟเก่านะ พอลล่าเปิดได้ปืน robot อันนึง ขายยากมาก เพราะว่าเป็นของนิกกี้ไง โอ้ ได้ปืนปู ก็ไม่ยากมากนะคะ เปิดกล่องอะ ดวงกากาอย่างพอลล่ายังได้ถาวร หลายอันเลยอะ แต่คิดว่าหลายๆคนคงอยากได้จินนี่กันใช่ไหม พอลล่าก็อยากได้จินนี่นะ แต่มันไม่ได้ไง คุ้มปะเนี่ย ที่เปิดมาเนี่ย พอลล่าก็ไม่ได้ส่อง ไม่ส่องราคาปืนเลยนะ ใครรู้มั่ง ถ้าได้จินนี่คงเท่อะ เนาะ ตัวใหญ่ๆ ทำไมไม่ออกเลยอะ เฮ้ย มันเหลือ 20 กล่องแล้วอะ พักหายใจก่อน พี่ยาทักมาบ่นนะคะ ในเฟซว่าทำไมเอาตัวนิกกี้เปิด ก็คือพอลล่าอยากได้ชุดสงกรานต์ไง เรื่องแค่นี้เอง เกรียนนะ อ่ะ ชุดสงกรานต์มันครบยังเนี่ย ยังไม่ครบเลยอ่ะ ขาดล่มอ่ะ ทำไงอ่ะ อ่ะ โอ้ยไม่ได้ดิ ให้พี่ยาเปิดไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวมันต้องเข้าตัวใหม่ เปิดได้หมดเลยแล้วกัน โหด ใน15กล่องนะคะ เต้นกันใหญ่ ผีไม่ออกเลยอ่ะ ขอผีตัวหนึ่ง ไอ้ข้างหลังเขาเต้นพร้อมกันด้วยวะ โอ้ยไม่ได้ผีเลยอ่ะ เดี๋ยวใส่ถุงเงินก่อนนะ ไหนอวดพี่ยาก่อนนะคะ เอาตัวพี่ยาเปิดแล้วดวงกากอะ ได้อะไรมั่งเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ปืน ได้ท่อนะ ได้โอ่ง มีอะไรอีก หมดแล้วเหรอ แล้วก็มีปืนปูที่ใส่อยู่อันหนึ่งนะคะ นั่นเน่ไม่ได้ล่มเลยอ่ะ ไม่ได้เปิดเอาของขายนะคะ เปิดเอาชุดใส่ ตั้งแพงจะขายออกไหมเนี่ย อยากได้ร่มอ่ะ ก็ ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ กิจกรรม ลูกโป่งน้ำสงกรานต์นะ ก็ ถือว่า พอลล่าบอกไม่ถูกอะว่ามันคุ้มหรือเปล่า แต่นี่ก็ถือเปิด100กล่องก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะ เยอะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี้ยถือว่าเยอะแล้วนะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะเปิดไม่ได้ถาวรเลยอะ อาจจะเป็นเพราะว่า เอาตัวนิกกี้เปิดหรือเปล่าโอกาสมันเลยได้เยอะขึ้น เกี่ยวปะ เนาะ ก็ได้ปืนถาวรนะคะ เปิด100กล่องได้ปืนถาวร 1 2 3 4 4 อันนะคะ แล้วก็ได้เครื่องประดับหัวมา2อัน ได้กางเกงมานะคะ ได้ ทรงผม อยากได้หมวก ร่มอ่ะ ลองใส่1วัน ไม่มีช่องให้กดนะ เดี๋ยวลบอันนี้ทิ้ง โอ้ย เต็มอะ เต็มมากมาก มากถึงมากที่สุดนะคะ อยากใส่หมวกเลยใส่ไม่ได้เลยอะ ช่องเต็ม ก็สำหรับใครนะคะที่ อยากเสี่ยงนะ ก็ลองดูนะคะ ถือว่ากล่องเนี้ยโอเคอยู่นะ ไม่ยากมาก ก็ลองดูนะคะ เพราะว่าปืนสงกรานต์ก็ไว้เดี๋ยวจะถ่ายรูปตอนเอาปืนสงกรานต์ลงไป e-special ให้ดูแล้วกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าเกิดแลกทูซื้อ M นะคะ มาหาพอลล่าได้ที่วิลเลจ 16 นะ แล้วก็ ระวังตัวปลอมด้วยนะคะ พอลล่าตัวจริงจะไม่เอาตัวเด็กอะไรซิปไปนะคะ มีอะไรให้มาคุยที่ตัวหลักที่มีถุงเงินเท่านั้นนะ แล้วพอลล่าก็แบบไม่คุยกับซิปนะคะ มีอะไรก็แบบมาเดลคุยได้หรือว่ามายืนคุยที่เท้าได้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ กับกิจกรรมสงกรานต์ สวัสดีค่ะ